วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นวลีในพระคัมภีร์ที่คนเคร่งศาสนาใช้เรียกวันสิ้นโลก
ใช่ เหมือนอามาเกโดนหรืออพอคาลิปส์ คุณอาจจะคุ้นเคยกับภาพของพระเยซูที่เสด็จกลับมาบนหลังม้าสีขาว ทรงถือดาบเพื่อนำการพิพากษาครั้งสุดท้ายมา
และทุกคนก็อยากรู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นอย่างไร
ภาพเหล่านี้จำนวนมากมาจากพระธรรมเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์ แต่เพื่อที่จะเข้าใจภาพเหล่านี้ เราต้องกลับไปยังพระธรรมเล่มแรกก่อน
เมื่อเริ่มเรื่องเราเห็นพระเจ้าสร้างโลกที่แสนอัศจรรย์จากนั้นพระองค์ก็ให้อำนาจกับมนุษย์ในการปกครองโลกนี้แทนพระองค์เอง
แต่มนุษย์ก็ถูกล่อลวงด้วยตัวละครลึกลับที่ไม่ใช่มนุษย์ ผู้ล่อลวงนั้นสัญญากับพวกเขาว่า คุณสามารถนิยามความดีและความชั่วได้ด้วยตัวเอง และมาแทนที่พระเจ้าได้
และพวกเขาก็ทำแบบนั้น ผลลัพธ์ของเรื่องนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่พังทลายลงและความรุนแรงที่เกิดขึ้นตามมา
ใช่แล้ว สัญญานี้สร้างปัญหาใหญ่หลวงขึ้นมา จากนี้ทุกคนก็จะต้องปกป้องตัวเอง และต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และพวกเขาก็ใช้ความตายเป็นอาวุธเพื่อให้ตนเองได้มีอำนาจ
ทั้งหมดนี้นำไปสู่เรื่องการสร้างนครบาบิโลน
หรือในภาษาฮิบรูว่าบาเบล ทุกคนมารวมกันเพื่อยกตัวเองขึ้นแทนที่พระเจ้า และพระเจ้ารู้ว่านี่แย่ขนาดไหน หากวัฒนธรรมหนึ่งหนึ่งนิยามความดีและความชั่วเอาเอง ราวกับพวกเขาเป็นพระเจ้า
พระเจ้าจึงทำให้ภาษาของพวกเขาสับสนและทำให้พวกเขากระจัดกระจายไป
จากนี้ไปบาบิโลนก็กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเรื่องราวในพระคัมภีร์ บาบิโลนเป็นภาพสัญลักษณ์สื่อถึงมนุษยชาติที่ร่วมมือกันกบฏต่อพระเจ้า
ครั้งต่อไปที่เราเห็นเรื่องนี้คือเรื่องของอียิปต์โบราณ
ใช่แล้ว ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์รู้สึกว่าตนถูกคุกคามโดยชาวยิวที่อพยพมา เขาเริ่มฆ่าเด็กชายทุกคนและจับคนที่เหลือเป็นทาส
นี่มันชั่วร้ายมาก
ใช่แล้ว อียิปต์ก็เหมือนกับบาบิโลน แต่ใหญ่กว่าและเลวร้ายกว่า พวกเขาเอาเปรียบคนอื่นเพื่อปลนเปลือตนเอง ด้วยการนิยามความชั่วว่าเป็นความดี พระเจ้าจึงให้ความชั่วร้ายของฟาโรห์หันมาเล่นงานเขาเอง ความจองหองของฟาโรห์ผลักดันเขาไปจนนำไปสู่ความตาย
หลังจากการได้รับการปลดปล่อยอย่างยิ่งใหญ่นี้แล้ว อิสราเอลก็ร้องเพลงว่าพระเจ้าเป็นนักรบผู้ปลดปล่อยพวกเขาจากความชั่วร้าย
และชาวอิสราเอลก็เรียกเวลานี้ว่าวันนั้น
วันนั้นที่พวกเขาได้รับการช่วยเหลือให้พ้นจากระบอบที่เลวร้าย
และทุกๆปีหลังจากนั้น ชาวอิสราเอลก็เฉลิมฉลองวันนั้น ที่พวกเขาได้รับเสรีภาพด้วยมื้ออาหารที่เป็นสัญลักษณ์ด้วยลูกแกะที่เป็นเครื่องถวาย นี่เรียกว่าปัสกา
สุดท้ายชาวอิสราเอลก็เข้าถึงดินแดนของตนมีกษัตริย์ของตนและพบกับศัตรูกลุ่มใหม่
ดังนั้นวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าในอดีตที่ถูกเฉลิมฉลองทุกๆปัสกา ก็เริ่มให้ความหวังว่าพระเจ้าจะนำวันนั้นกลับมาอีกครั้ง เพื่อช่วยอิสราเอลจากภัยคุกคามครั้งใหม่
ทีนี้บนเขาแห่งหนึ่งมีคนเลี้ยงแกะชื่อว่าอาโมส
พระเจ้าแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้เผยพระวจนะเพื่อประกาศข่าวที่น่าตกใจแก่อิสราเอลว่า พระเจ้าจะนำวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามายังศัตรูของพระองค์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป้าหมายคืออิสราเอลเอง
อะไรนะ
น่าเศร้าที่เหล่าผู้นำของอิสราเอลก็นิยามความดีและความชั่วเอาเองเช่นกัน ส่งผลให้เกิดความเลวทรามและความโหดร้าย
แปลว่าประชากรของพระเจ้าเองก็กลายมาเป็นเหมือนกับบาบิโลนอย่างนั้นเหรอ ผู้ที่ถูกข่มเหงได้กลายเป็นผู้ข่มเหงเสียเองเหรอ บาบิโลนเป็นเหมือนกับหลุมพรางที่ไม่มีใครหนีพ้นได้
และวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาถึงอิสราเอล พวกเขาถูกพิชิต ถูกจับไปเป็นเชลยพลัดถิ่น และจากนั้นเป็นต้นมา อิสราเอลก็ทนทุกข์ภายใต้การปกครองของบรรดาอาณาจักรที่ข่มเหงพวกเขาเสมอมา
นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังขณะที่พระเยซูบังเกิด
ใช่ ในสมัยพระเยซู อาณาจักรที่ข่มเหงอิสราเอลอยู่คือโรม
แล้วพระเยซูจะมาเผชิญหน้ากับโรมจัดการกับพวกมันไหม
ไม่เลย เพราะพระเยซูรู้ดีว่าศัตรูที่แท้จริงคือความชั่วร้ายลึกลับที่ไม่ใช่มนุษย์ ความชั่วร้ายที่ล่อลวงบาบิโลน อียิปต์ โรม และอิสราเอล มนุษยชาติยอมให้กับคำสัญญาอันชั่วร้ายที่บอกว่าจะทำให้พวกเขามีอำนาจ นี่คือสิ่งที่พระเยซูต่อต้านด้วยตัวคนเดียวในถิ่นทุรกันดาร เมื่อพระองค์ถูกล่อลวงให้ใช้ฤทธิอำนาจของพระองค์เพื่อประโยชน์ของตนเอง
แต่พระองค์ก็ไม่ทำเช่นนั้น และหลังจากเหตุการณ์นั้น พระองค์ก็เริ่มเผชิญหน้ากับผลจากความชั่วร้ายในชีวิตของคนอื่นๆ
ใช่แล้ว พระองค์เริ่มกล่าวว่าพระองค์จะเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกาเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเผชิญหน้ากับความชั่วร้ายของอิสราเอลและของโรมด้วยการตาย
การตายเหรอ ผมรู้สึกว่านี่เหมือนกับความพ่ายแพ้มากกว่า
พระเยซูจะยอมให้ความชั่วร้ายปลดปล่อยอำนาจทั้งหมดของมันที่พระองค์ ด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียวที่มันมีคือความตาย พระองค์ทราบว่าความรักและชีวิตของพระเจ้านั้นทรงพลังยิ่งกว่า และพระองค์จะเอาชนะความชั่วร้ายด้วยการกลายไปเป็นลูกแกะปัสกาที่มอบชีวิตของพระองค์เองด้วยความรัก และในวันนั้นบางสิ่งก็เปลี่ยนไป เมื่อพระเยซูได้ชนะความชั่วร้าย พระองค์ก็เปิดหนทางใหม่ให้กับทุกคนที่จะหนีจากบาบิโลน และค้นพบพลังอำนาจใหม่ นี่คือวิถีใหม่ในการเป็นมนุษย์
โอเค มีบางอย่างเปลี่ยนไป แต่อำนาจของความชั่วร้ายยังคงอยู่เหมือนเดิม และเราก็พยายามสร้างบาบิโลนแบบใหม่กันอยู่เรื่อยๆ
ถูกต้อง ดังนั้นแล้วพระธรรมเล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์คือพระธรรมวิวรณ์จึงชี้ไปถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าในอนาคตซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้าย นี่เป็นวันที่อาณาจักรของพระเจ้าจะมาเผชิญหน้ากับบาบิโลนที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นภาพแทนบรรดาประชาชาติทั้งหลายบนแผ่นดินโลก
นั่นคือจุดจบ นี่คืออาร์มาเกดโดน การพิพากษาครั้งสุดท้าย พระเยซูจะเอาชนะความชั่วร้ายได้ยังไง
อืม โดยวิธีที่คุณคิดไม่ถึง ในพระธรรมวิวรณ์นั้น ภาพสัญลักษณ์ถึงพระเยซูผู้ได้รับชัยชนะคือภาพของแกะบูชาที่ชุ่มเลือดและเมื่อพระเยซูกลับมาในที่สุด ทรงขี่ม้าขาวเพื่อเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย ร่างของพระองค์ก็ชุ่มเลือดก่อนจะเริ่มต่อสู้เสียอีก
ชุ่มเลือดก่อนรบ นี่เป็นภาพที่ประหลาดมากอะ
ใช่ เพราะพระเยซูไม่ได้มาเพื่อเอาเลือดเรา แต่พระองค์เอาชนะโดยพระโลหิตของพระองค์ เมื่อทรงยอมตายเพื่อศัตรูของพระองค์ และดาบที่อยู่ในปากของพระองค์ เป็นสัญลักษณ์ถึงสิทธิอำนาจของพระเยซูในการกำหนดสิ่งที่ดีและชั่ว และตัดสินความผิดของเรา เมื่อพระองค์นำความยุติธรรมครั้งสุดท้ายมา
ดังนั้นในระหว่างนี้วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นคำเชิญชวนให้ต่อต้านวัฒนธรรมของบาบิโลน
และเป็นพระสัญญาว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะปลดปล่อยโลกของเราจากความเลวทราม และนำการทรงสร้างใหม่ที่พระองค์จะเตรียมเอาไว้มา